น้องสาวร้องพี่สาวทำงานคาราโอเกะที่เลยออกไปกับแขกหายตัวไร้ร่องรอยมาแล้ว 5 วัน เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนางสาวจินภักดิ์ พุ่มนิรภัย ตาล อายุ 35 ปีอยู่ที่ จังหวัดเชียงรายว่านางสาวพันธิวา พุ่มนิรภัย ตุ๊กตา อายุ 38 ปีทำงานที่ร้านคาราโอเกะชื่อเฟิร์นกม0อเมืองเลย จังหวัด เลยหายออกจากร้านตั้งแต่คืนวันที่ 15 มค66 ผ่านมาแล้ว 5 วันไม่รู้พี่สาวหายไปไหนกลัวจะถูกทำร้ายหรือเสียชีวิต นางสาวจินภักดิ์ พุ่มนิรภัยเล่าว่าพี่สาวมีครอบครัวครั้งแรกกับสามีอยู่กินกันมา 18 ปีมีลูกชายอายุประมาณ 14 ปีแล้ว เลิกรากันไปจากนั้นมีสามีเป็นคนที่สองเป็นเจ้าของสวนผลไม้อยู่ที่ จังหวัดระยองอยู่กันปีกว่าเลิกรากัน ไม่มีลูกจนมาอยู่กับสามีคนที่3 ปีกว่า ไม่มีลูกจนเมื่อวันที่ 6 มค66 บอกทางบ้านและสามีจะไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะที่ จังหวัด เลยแต่สามีไม่อยากให้ไปสุดท้ายก็ไปจนได้ของเงินสามี500 บาท เป็นค่ารถจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย จนมาเมื่อวานนี้ทางบ้านเห็น Facebook ประกาศตามหาพี่สาวที่หายไป จึงได้ติดต่อไปทางร้านบอกว่าพี่สาวไปกับลูกค้าในร้านแล้ว ไม่กลับมาที่ร้าน4 วันแล้ว ทางร้านตามหาก็ไม่เจอเพราะพี่สาวไม่ได้เอาเครื่องใช้หรือมือถือติดตัวไป จึงมาร้องสื่อให้ช่วยติดตามหาพี่สาว ปกติพี่สาว ถ้าไม่ดื่มเหล้าจะเป็นคนเงียบไม่พูดดื่มเหล้าเมื่อไหร่จะเสียงดังไม่กลัวใคร ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านพบผู้จัดการ สงวนนาม เล่าว่าเมื่อคืนวันที่ 15 มค66 มีลูกค้าเป็นชายอายุประมาณกว่า 60 ปีมาเที่ยวที่ร้าน จากนั้นพานางสาวตุ๊กตาและพนักงานในร้านอีก2 คนไปเที่ยวจนเช้าไม่เห็นจึงขึ้นไปดูชั้นบนร้าน ไม่พบตัวจนเมื่อวานเข้าแจ้งความตำรวจ ให้ช่วยติดตามตัว นางสาวธนิตา 1 และนางสาวธิกานุช 2 จันทรศรีอายุ 40 ปีคู่แฝดเล่าว่าเมื่อคืนวันที่ 15 มค66 ลูกค้ามาที่ร้านจากนั้นชวนไปเที่ยวมีนางสาวตุ๊กตาไปด้วยทั้งหมด 4 คนรวมลูกค้าไปเที่ยวที่ผับโรบอทซึ่งทุกคนอยู่ในอาการที่เมาแล้ว แต่นางสาวตุ๊กตาเสียงดังเกือบมีปัญหากับโต๊ะข้างๆจึงออกจากร้านไปเที่ยวที่บาเบซึ่งอยู่ตรงข้ามกันจนเกือบมีเรื่องกันตนเองและพี่สาวฝาแฝดจึงขอตัวกลับก่อนจากนั้นก็ไม่เห็นนางสาวตุ๊กตาอีกเลยจนมาทราบภายหลังว่าหายไปรวมวันนี้ 5 วันแล้วจนมาวันที่ 17 มค66 ลูกค้าคนเดิมก็มาเที่ยวที่ร้านไม่มีพิรุธอะไรและก็ไม่ได้สอบถาม ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังพ.ต.อ.
ยศวัฒน์แก้วสืบทันกิจ ผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรเมืองเลยเปิดเผยว่าตอนนี้ให้ชุดสืบสวน ลงพื้นที่หาข่าวแล้ว ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ข่าวโดยบุตรศิริปัญญาพรผู้สื่อข่าวสยามนิวจังหวัดเลย